ครับเนี่ยอันนี้เรามาทำ เนี่ยบ้าเขาทำกับข้าวให้กินนะครับ นี่
บุกกระทิงทินเจ
<laughs> บุกหิน
เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้าน
มีครัวครับเนี่ยอันนี้เป็นเตาแล้วโอ้โอ้โอ้ อ๋อเปล่าเห็นเขาเรียกมึง ครับผม เขาบอกว่าไปได้นะครับด้านหลัง นี่ครับครัวเราอ๋อ โอ้ด้านหลังนี่มีผักให้ด้วยนะครับเนี่ย สุดยอด โอ้มันจะเล่นมึงนะ จุ๊จุ ไป
มา
นั่งคอยข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวผมไปนั่งคอยข้างนอกดีกว่าอันนี้ก็เป็นครัวพี่ครับ แล้วน่าอร่อยนะครับเนี่ย นี่ครับเคล็ดลับความอร่อยหม้อนี้ครับ <laughs> อันนี้ครัวเนี่ยสุดยอดสุดยอด ก็นี่ครับเดี๋ยวเขาเอาหมูให้เรากินนะครับหมูนะครับไม่ใช่ไอตัวนี้นะครับ เนี่ยก็บุกเยือนครัวป้านะครับเนี่ย นี่คือครัวของประเทศนี้ครับนี่คือเมือง Sapa นะครับ นะปลายเดือน อันนั้น
นั่งรอ
นั่งรองหน่อย อันนี้พวกพี่ๆเขากำลังนั่งทานกันอยู่นะครับ แล้วเรานั่งนอกดีอ่ะ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศข้างนอกครับหน้าร้าน ต้องเรียกว่าเป็นร้านริมเชิงเขานะครับเนี่ย แท้จริงว่าตรงนี้เขาใหญ่มากตรงจุดนี้ไปครับจะเป็นจุดที่ภูเขาสูงก็บอกว่าประมาณ3 กิโลนะครับ หมายถึงว่าสูงจากพื้นดินเนี่ยก็ไป3 กิโลเมตร นี่ครับ Restaurant Coffee Tea and Food อ่านไม่ออกนะครับรู้แต่ว่าตรงนี้มันเขียนคอมนะ เนี่ยเขาก็ทำอาหารพื้นบ้านให้เรานี่แหละกินอาหารที่อย่างที่เขากินเนี่ยครับ นี่มาตรงนี้เราเจอ อีกหนึ่งอย่าง กระทิงแดงครับ กระทิงแดงบ้านเราครับ นี่ดูสิผลิตจากไหนเนี่ย กระทิงแดงเรดบู ดูวันผลิตที่ก้นกระป๋อง นี่เรดบู ผลิตที่ทีซีฟาร์มาซี บางแสน ปราจีนบุรี ไทยแลนด์ หมายเลขโทร 862 415 0100ถึง3นี่มันเป็นกระป๋องที่มาจากประเทศเราเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับกระทิงแดง250สุดยอดแล้วดูเขากินกระทิงแดงกันเยอะมากนะครับประเทศนี้ นี่ครับเหลืองๆนี่กระทิงแดงนะครับ กระทิงแดงกระทิงแดง โอ้ยผมไปมาหลายประเทศนะครับทั้งอินเดีย เนปาล จีน Vietnam เจอกระทิงแดงทุกประเทศเลยครับ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมภาคภูมิใจนะครับเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ต่างชาติให้การยอมรับ อันนี้ดีจริงเราก็ต้องแนะนำผมก็กินอันนี้ตลอดทางนะครับ กระทิงแดงเนี่ยช่วยได้ช่วยในการขับขี่ครับ อยากได้มาเป็นสปอนเซอร์จริงๆเลยเนี่ย ถ้าเขาดูวิดีโอเราอยู่เขาจะให้สปอนเซอร์เราหรือเปล่า ของแท้ครับอันนี้ ผมเคยเจอของปลอมด้วยครับมีกระทิงตัวเดียว วันนี้กระทิง2ตัว นี่ครับกระทิงแดง โอเคครับพี่น้องให้ได้เห็นแล้วว่าร้านอาหารริมข้างทางที่เราแวะระหว่างทางที่จาก Sapa เนี่ยที่จะไปเมืองบิลลูเนี่ยบิลลู เนี่ยมันมีลักษณะเช่นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมา Vietnam ก็จะได้กินลักษณะเช่นนี้ อาหารที่เขาทำให้เราทานก็คืออาหารที่เขาทำทานเองนั่นเอง ก็คือว่าเขาก็ตั้งเหมือนกับทางผ่านใครมาอยากกินโอเคจ่ายตังค์ ซื้อนั่งกินกันได้สบายๆนี่นะครับเดี๋ยวเส้นทางที่เราไปเป็นเส้นนี้ครับ ขอบอกวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ใสปิ๊ง โอเคขอบคุณมากครับพี่น้องที่ติดตามกับผม Jfullmoon แล้วก็ Ao rangsit นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโต rangsit นะครับที่คอยช่วยเหลืออยู่ที่กรุงเทพ คอยประสานงานให้เราขอบคุณมากครับพี่น้องไปก่อนแล้ว ได้เวลาทานข้าวแล้วหิวแล้วครับ